ราคาทองวันนี้วันจันทร์ที่ 7 เมษายน 2568 ราคาทองวันนี้เปิดตลาดเวลา 9:16 น.ทองคำแท่งขายออก 49,700 บาท ทองรูปพรรณขายออก 50,500 บาท ประกาศราคาทองในประเทศครั้งเดียวประจำวันเสาร์ที่ 5 เมษายน 2568 ราคาทองคำปรับลดลง 500 บาท จากราคาสุดท้ายของวันศุกร์ ภาพรวมราคาทองคำสัปดาห์นี้ 31 มีนาคม ถึง 4 เมษายน 2568 ทองคำในประเทศผันผวนหนักตามทองคำตลาดโลก พบว่ามีการประกาศราคาทั้งหมดมากถึง 102 รอบ ทำสถิติประกาศราคารายสัปดาห์มากที่สุด เป็นการปรับเพิ่มขึ้นและลดลงเท่ากันอย่างละ 51 รอบ รวมราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น 100 บาท โดยวันพฤหัสบดีพุ่งพรวดขึ้น 650 บาท แตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่บริเวณ 51,250 บาท ในตอนเปิดตลาด แต่หลังจากนั้นก็กลับปรับตัวลดลงจากระดับดังกล่าว ส่วนค่าเงินบาทสัปดาห์นี้พบการเคลื่อนไหวในช่วงระหว่างบริเวณ 33.87 ถึง 34.47 บาท ปัจจัยราคาทองคำสัปดาห์หน้า 7-11 เมษายน 2568 มีไฮไลท์เศรษฐกิจสำคัญอยู่ที่การเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อประจำเดือนมีนาคม ทั้งดัชนีราคาผู้บริโภค CPI และดัชนีราคาผู้ผลิต PPI โดยเฉพาะดัชนี CPI ถือเป็นข้อมูลเงินเฟ้อสำคัญ ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดนำไปใช้พิจารณาประกอบการตัดสินใจในการปรับลดอัตราดอกเบี้ย นอกจากนี้ติดตามการเปิดเผยการประชุมคณะกรรมการนโยบายทางการเงินของเฟดครั้งล่าสุดประจำเดือนมีนาคมเมื่อวันที่ 18-19 มีนาคม ที่มีมติคงดอกเบี้ยตามคาดการณ์พร้อมส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ย2ครั้งในปีนี้ รวมทั้งติดตามการเปิดเผยจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกนเดือนเมษายน และการแสดงความคิดเห็นของคณะกรรมการเฟดหลายท่าน สถิติราคาทองสัปดาห์นี้ 31 มีนาคม ถึง 4 เมษายน 2568 เดือนเมษายน ราคาทองปรับลดลง 300 บาท ส่วนสัปดาห์นี้ราคาทองปรับเพิ่มขึ้น 100 บาท ทองคำแท่งราคาสูงสุด 51,200 บาท ราคาต่ำสุด 49,700 บาท ทองรูปพรรณราคาสูงสุด 52,000 บาท ราคาต่ำสุด 50,500 บาท
ฝากกดติดตาม 1 ไลค์ 1 แชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ